สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็รับชมการคำนวณตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรแต้มรวม 10 บนบวกหน่วยบน หรือเรียกสั้นๆว่าแต้มรวม 2 ตัวบนนะครับ ก็เป็นงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ลงครั้งที่ 4 นะครับสำหรับสูตรนี้ใน YouTube ช่อง we พารวยของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับ ก็อาจจะเป็นฝนสั่งลานะครับ ในเดือนตุลาคมสำหรับทางช่องของเรานั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีที่มาที่ไป ส่วนจะมาหรือไม่นั้นก็รอลุ้นผลนะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> พูดไปพูดมาเสียงก็จะไม่ค่อยมีนะครับในช่วงนี้ ก็ดูสถิติตัวเลขนะครับ ซึ่งเลขที่มาทุกครั้งนะครับ ทุกงวดนะครับ เป็นเลขคงที่ก็จะมี 960 นะครับ มาทุกงวดนะครับ มีเลข 9 มีเลข 0 มีเลข 6 นะครับ ก็สำหรับใครที่ลุ้นรางวัลก็ติดเลข 9 เลข 6 เลข 0 นะครับ ซึ่งล่าสุด 6 กับ 0 ก็มานะครับ เลข 9 ก็มาครบนะครับสำหรับตัวเลข 960 ตูตามสถิติตัวเลขนะครับ เลข 6 นี้ก็จะมาบ่อยมากที่สุดนะครับ เลข 6 รองลงมาก็คือเลข 9 นะครับ ก็เป็นสถิติตัวเลขนะครับ ที่ออกมาก็มาดูแต้มรวมนะครับสำหรับแต้มรวมก็จะใช้หลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนนะครับ ตรงนี้เลข 3 คือหลักหมื่น หลักร้อยคือเลข 5 หลักสิบบนคือเลข 0 นะครับก็จะเป็น 3 บวก 5 บวก 0 ก็เท่ากับ 8 นะครับ ซึ่งเสียงฝนตอนนี้ก็ตกลงมาแรงมากนะครับ ก็ได้ 8 เป็นตัวเลขแรกจากนั้น 8 ไปบวก 9 ก็เท่ากับ 17 ลงท้าย 7 เอาเลข 7 7 บวก 9 ก็เท่ากับ 16 ลงท้าย 6 เอาเลข 6 6 บวก 9 ก็เท่ากับ 15 ลงท้าย 5 เลข 5 5 บวก 4 ก็เป็น 9 นะครับ 9บวก2ก็เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1แต้มรวม10บนหน่วยบนหรือว่าแต้มรวม2ตัวบนทำได้แต้ม8แต้ม7แต้ม6แต้ม5แต้ม9แต้ม1นะครับ ซึ่งวันที่16กรกฎาคม67ออก367 336 2ตัวล่าง21นะครับ ซึ่งก็ ออก36ก็นำ3และ6มาบวกนะครับ ก็เป็น2ตัวบนคือ36มาบวกกันนะครับ36 3บวก6ก็เป็น9แต้มนะครับ ผลออกมา36คือ9แต้มนะครับบวกรวมแล้วได้9แต้ม ที่ทำไว้มีแต้ม8แต้ม7แต้ม6แต้ม5แต้ม9แต้ม1ก็จะไปเข้าในตำแหน่งที่5ก็คือแต้ม9นะครับ ก็ตรงกับ ตัวเลขที่ทำไว้นะครับ ซึ่งบางท่านก็ชื่นชอบในแต้มนะครับก็ลงมา ถ้าไม่ลงก็ถามหานะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบสูตรอื่นก็เลือกเอาสูตรนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นไปตามผลการคำนวณย้อนหลังนะครับ ก็ บรรยายไปเรื่อย ตอนนี้รู้สึกว่าฝนก็ยังคงตกลงมานะครับ หลายพื้นที่ก็น่าจะตกเหมือนกันนะครับ บางที่ตกจนท่วมนะครับบางที่ก็แล้ง ช่วงนี้ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับสำหรับข้าว เป็นฤดูนาปีนะครับ ตอนนี้ก็เทมาอย่างแรง ซึ่ง ก็ อยู่ในช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับ อีกแป๊บหนึ่งก็จะ เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วก็คงจะหมดฝนไปนะครับ ก็นำตัวเลขรางวัลที่1และ2ตัวล่างในงวดก่อนก็คือ367 336 2ตัวล่าง21นำมาตั้งนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมคือ หลักหมื่นรางวัลที่1บวกหลักร้อยบนรางวัลที่1บวกหลักสิบบนรางวัลที่1ก็จะเป็น6บวก3บวก3ซึ่งก็เท่ากับ12นะครับ12ลงท้ายด้วยเลข2ก็เลข2นะครับจากนั้น2ไปบวก1ก็ เป็น11ลงท้าย1เอาเลข1 1บวก9เป็น10ลงท้าย0เอาเลข0 0บวก9เป็น9นะครับ9บวก4เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ แต้มรวม10บนหน่วยบนหรือว่าแต้มรวม2ตัวบนทำได้แต้ม2แต้ม1แต้ม0แต้ม9แต้ม3แต้ม5นะครับ ซึ่งในงวดถัดมาวันที่1สิงหาคม67ออก407 041 2ตัวล่างออก46นะครับ 2ตัวบนคือ 41 นะครับ ก็นำ4บวก1ก็เท่ากับ 5 ผลรางวัลที่ออกก็คือ 5 แต้มนะครับ ซึ่งที่ทำไว้มีแต้ม 2 แต้ม 1 แต้ม 0 แต้ม 9 แต้ม 3 แต้ม 5 ก็เข้าแต้ม 5 ในตำแหน่งที่ 6 นะครับ นับจากซ้ายไปขวาก็คือเลข 5 นะครับ ก็ตรงตามที่ทำไว้นะครับ ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง ต่อไปก็นำรางวัลที่ 1 ออกงวดล่าสุดก็คือ 40704146 นำมาตั้งเพื่อหาแต้มในงวดถัดไปนะครับ แต้ม 2 ตัวบน ก็ใช้หลักตำแหน่งเดิมคือหลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนรางวัลที่ 1 ก็จะเป็น0บวก0บวก4นะครับ ก็เท่ากับ 4 จากนั้น 4 ไปบวก 9 ก็เท่า 13 เอาเลข 3 3บวก9เท่ากับ 12 เอาเลข 2 2บวก9เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 ก็เอาเลข 1 1บวก4เป็น 5 5บวก2เป็น 7 นะครับ ซึ่งวันที่ 16 สิงหาคม 67 ออก 0958672 ตัวล่างออก 28 นะครับ 2 ตัวบนคือ 6บวก7ก็เท่ากับ 13 ก็คือ 3 แต้มนะครับ ลงท้าย 3 ที่ทำไว้มีแต้ม 4 แต้ม 3 แต้ม 2 แต้ม 1 แต้ม 5 แต้ม 7 ก็เข้าไปในตำแหน่งที่ 2 นับจากซ้ายไปขวาก็คือเลข 2 นะครับ เลข 3 นะครับ ก็ดูนะครับ ตามตัวเลขที่พิมพ์ไว้นะครับ บางครั้งก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปนะครับ ก็ให้มองดูตัวเลขนะครับ ก็เข้าแต้ม 3 นะครับ6บวก7เท่ากับ 13 ในตำแหน่งที่ 2 ก็คือเลข 3 นะครับ ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ ย้อนหลัง ต่อไปก็นำ 0958672 8 นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนนะครับ หลักหมื่นเลข 9 หลักร้อยเลข 8 หลักสิบบนเลข 6 9บวก8เท่ากับ 17 17บวก6เท่ากับ 23 ลงท้าย 3 ก็เลข 3 จากนั้น 3 ไปบวก 9 ก็เท่ากับ 12 ลงท้าย 2 เลข 2 2บวก9เป็น 1 นะครับ2บวก9เท่ากับ 11 ก็คือ 1 1บวก9เป็น 10 ก็ลงท้าย 0 เลข 0 0บวก4เป็น 4 4บวก2เป็น 6 นะครับ ซึ่งในงวดวันที่ 1 กันยายน 67 ออก 199 606 2 ตัวล่างออก 94 นะครับ ซึ่งเลข 06 2 ตัวบนนำมาบวกรวมนะครับ ก็เท่ากับ 6 แต้มนะครับ ที่ทำไว้ทำได้แต้ม 3 แต้ม 2 แต้ม 1 แต้ม 0 แต้ม 4 แต้ม 6 ก็มีเลข 6 นะครับ ในตำแหน่งที่ 6 นะครับ เลข 6 ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ ตัวเลขก็มีให้ดูให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็พูดกบเสียงฝนตกนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ไมโครโฟนอัดถ่ายบันทึกหน้าจอนะครับ ก็ อาจจะตัดเสียงรบกวนไปได้บางส่วนนะครับ ก็ตอนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าผมก็รีบทำคลิปให้ครบนะครับ ก็ต่อไปก็จะลง แต้ม3กระบวนนะครับ ก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับ ในแต่ละงวดก็ทำให้ครบทุกสูตร ก็นำรางวัลที่1คือ199606 2ตัวล่างออก94นะครับ นำมาตั้งโดยใช้ตำแหน่งเดิมคือ เลข9ก็คือหลักหมื่นนะครับ หลักร้อยคือเลข6หลัก10บนก็คือเลข0ก็นำ3ตัวเลขมาบวกรวมนะครับ ก็จะเป็น9บวก6บวก0ก็เท่ากับ15ลงท้าย5ก็เลข5เป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้น5ไปบวก9ก็เป็น14ลงท้าย4เลข4 4บวก9เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก9ก็เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2นะครับ2บวก4ก็เป็น6 6บวก2เป็น8ครับ แต้มรวมทำได้มีแต้ม5แต้ม4แต้ม3แต้ม2แต้ม6แต้ม8นะครับ ซึ่ง วันที่16กันยายน67ออก608 662 2ตัวล่างออก37นะครับ2ตัวบนก็คือ62นะครับ ก็นำมาบวกรวมก็เท่ากับ8นะครับ ก็จะได้แต้ม8นะครับ ผลออกมาคือแต้ม8ที่ทำไว้มีแต้ม5แต้ม4แต้ม3แต้ม2แต้ม6แต้ม8ก็เข้าไปตำแหน่งสุดท้ายนะครับ เลข8ในตำแหน่งที่6นะครับ ผมก็พูดบรรยายนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เสียงจะเข้าดีไหมนะครับ ก็ใช้ไมโครโฟน เพราะว่า ตอนนี้ก็ฝนตกแรงมากนะครับ เสียงหลังคาเสียงสังกะสีก็ มีฝนตกลงมาอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับสำหรับเสียงตัวเอง ก็พยายามพูดให้จบคลิปวิดีโอนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ 15 นาทีนะครับกว่าจะจบคลิป เพราะว่าผมก็ไม่อยากมาตัดต่อ ก็ใช้คลิปเดิมนะครับ ก็มา ทำเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็คำนวณตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ก็ฝนก็ เบาบางลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะครับ ก็ นำ608 662 37นำมาตั้งโดยใช้ หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลัก10บนนะครับ0บวก6บวก6ก็เท่ากับ12ก็เอาเลข2นะครับที่อยู่ด้านหลังเป็นตัวเลขแรก จากนั้น2ไปบวก9ก็เท่ากับ11นะครับลงท้าย1ก็เลข1 1บวก9เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0 0บวก9เป็น9 9บวก4เท่ากับ13ลงท้าย3ก็เลข3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ ซึ่งวันที่1ตุลาคม67ออก718 665 2ตัวล่างออก59นะครับ ก็นำ2ตัวบนคือ6 5บวกรวมกันก็เท่ากับ11ลงท้าย1ก็คือ1แต้มนะครับ ผลที่ออกมา ซึ่งทำไว้มีแต้ม2แต้ม1แต้ม0แต้ม9แต้ม3แต้ม5ก็เข้าเลข1ในตำแหน่งที่2นับจากซ้ายไปขวานะครับเลข1ก็ ตรงกับที่ ผลออกมานะครับก็คือ6 5ก็คือแต้ม1นะครับก็เข้าตาม สูตรตัวเลขนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบในสูตรแต้มก็ มีคนที่ชื่นชอบในสูตรแต้มก็ดูนะครับบางคนไม่ชื่นชอบก็ มองไปที่สูตรหลัก10หลักหน่วยหลัก ร้อยหรือว่าหลักอื่นๆนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ซึ่ง ผมใช้สูตร ในการคิดคำนวณตัวเลขในเครื่องคิดเลขนะครับ ในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับเลขเด่นเลขวิ่งที่เด่นมากที่เข้าทุกงวดก็คือ5และ7นะครับท่านผู้ชมก็ลองลุ้นนะครับ มี5และ7นะครับ ตัวรองก็คือ1 2 3นะครับก็นำไปประกบผสมก็จะได้ คู่ชุดตัวเลขนะครับ ถ้า เอาตรงๆเลยก็คือ5775นะครับ ถ้ามาคู่กันนะครับ ตัวเดียวนะครับถ้าจับ1 2 3ด้วยก็จะเป็น5 1 5 2 5 3หรือว่า7 1 7 2 7 3ประมาณนั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็พิจารณานะครับผมก็ใช้เครื่องคิดเลขดูนะครับทดสอบดู ก็เป็นเครื่องคิดเลข Google CLL นะครับก็จะใช้3ตัวบนจุดด้วย2ตัวล่างนะครับแล้วก็ไป ใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์ รูปตัว N หรืออะไรนะครับกดเข้าไป ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือ5และ7นะครับเป็นตำแหน่งตัวเลขวิ่งเลขเด่นนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับ ก็มาบอกกล่าวกับ สมาชิกที่ติดตามนะครับผมก็ทดลองดูนะครับก็มีเลขเด่น5และ7นะครับก็ติดไว้นะครับ จะไปจับผสมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มี5และ7ก็ลองดูนะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรแต้มรวม10บนหน่วยบนนะครับ มีสูตรไหนผมก็ บางครั้งก็ไม่สามารถ พิมพ์ตัวเลขได้นะครับแต่ว่าก็ ถ้าอัดวิดีโอก็ เป็นตัวเลขนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือ หลักหมื่นก็คือเลข8บวกหลักร้อยบนคือเลข9บวกหลัก10บนคือเลข6นะครับ8บวก9เท่ากับ17 17บวก6ก็เท่ากับ23นะครับ แต้มรวม10บนหน่วยบนก็คือ 3เป็นตัวเลขแรกนะครับจากนั้น3บวก9ก็เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก9ก็เท่ากับ11นะครับลงท้าย1ก็เลข1 1บวก9เท่ากับ10นะครับลงท้าย0เลข0 0บวก4เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับก็แต้มรวมทำได้แต้ม3แต้ม2แต้ม1แต้ม0แต้ม4แต้ม6วันที่1พฤศจิกายน67ก็รอผลออกนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็ฝนตก หยุดพอดีนะครับก็จบคลิปพอดีสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ